MG ร่วมต้านภัยโควิดผ่านโครงการ Together for Better Thailand มอบอุปกรณ์สนับสนุนภารกิจของโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ มิสเตอร์จางไห่โป กรรมการผู้จัดการ บริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารส่งมอบอุปกรณ์และของใช้จำเป็น เพื่อร่วมสนับสนุนภารกิจของโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ที่ดูแลผู้ป่วยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านกระทรวงสาธารณสุข โดยรายการอุปกรณ์และของใช้จำเป็นที่ส่งมอบประกอบด้วย ชุด พี พี อี สองพัน ชุด Face Shield สองพัน ชุด เทอร์โมมิเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น น้ำยาฆ่าเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ แกลลอน น้ำดื่ม หนึ่งพัน แพ็ค หน้ากากผ้าและเจลล้างมือ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Together for Better Thailand ส่งต่อความห่วงใยจากใจสู่คนไทยทุกคนของ MG ซึ่งมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะให้ความช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างคนไทยในสถานการณ์นี้ และยังคงเดินหน้าสนับสนุนกิจกรรมช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆอย่างต่อเนื่องต่อไป